คลังแสงหมูหยอง หมูหยองแบบเต็มคำมาก
กินร้านนี้มานานมากกับหมูหยองแอนโคล่าสุดมีโอกาสไปที่หน้าร้านบอกเลยเซอร์ไพรส์สุดๆเขามีสินค้าหลากหลายมาก อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น ตัวนี้เป็นหมูหยองแท่งซึ่งเขาทำกันสดๆเลย
อันนี้เพิ่งออกมาจากเตาเลย เอาดีๆเพิ่งเคยกินแบบเวอร์ชันแห้งหมูหยองแบบเต็มคำมาก มีแบบกลมด้วย กรอบมากกลมกรอบมาก อร่อยอ่ะ อันนี้หมูแผ่นคือมันเต็มคำมากอันเนี้ย ทุกคนอันนี้อร่อยมากเดี๋ยวกินเลย <laughs> คือเต็มแผ่นมาก เยอะมาก กลับไปกินที่บ้านต่อ
ทุกคนกลับมาลองกินกันต่อ
อันนี้นะคะก็จะเป็นหมูหยองที่ผสมกับอัลมอนด์เขามีการผสมผสานกันแล้วมันแบบอุ้ยดูน่ากินมากเอาดีๆ ด้วยความที่หมูหยองเขาสดใหม่ใช่ไหม การกินคู่กับอัลมอนด์ slice คือมันเข้ากันมาก คือมันมีความหอมขึ้นน่ะ ตัวนี้เป็นปังกรอบ ตัวปังกรอบเขาใช่ไหมก็จะมีความแบบหอมๆ แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆ บวกกับหมูหยองของเขาคือมันฟินมาก เป็นหมูหยองเส้นสามรสนะคะตัวนี้ กลิ่นคือขึ้นมาเลย กลมกล่อมอย่างเงี้ยเผ็ดนิดๆ สุดท้ายนะคะน้ำพริกหมูหยองโรยข้าว นี่เลย อันนี้แซ่บมาก แต่ว่ากินกับข้าวอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพอดีเลยนะ ไม่ได้แบบเผ็ดแบบทรมานเนี่ย อร่อยกำลังดีมาก
สามารถสั่งออนไลน์หรือปักหมุดกันมาได้เลยนะที่หมูหยองแอนโค